ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีเด้พี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะ เบิ่งกล้ามมันกับโปมือผมยังบ่พี่น้อง กลายเป็นน้อยไปเลยเนี่ย พอพี่น้องเต่า เนี่ยได้แล้ว นี่อีกตัวนึงเห็นปะ ตัวน้อย เอาพี่น้องนี่ตัวน้อย แต่ว่าเต่ามันกับเขาเห็นบ่พี่น้องสองตัว เดี๋ยวผมว่าเต่าไปปล่อยกันพี่น้อง ปล่อยลงสระเจ้าของคือเก่านี่แหละเนี่ย เต่าสองตัวมันดันออกแล้วพี่น้องใช่ปะสวัสดีครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมายามลอบครับ ก็ใส่ไว้ซุมือเลยพี่น้องก็มาเบิ่งมายามซุมือนี่เห็นปะนี่ลอบอยู่ตรงนี้ที่มีขาวๆปักอยู่นั่นนะ คือผมใส่ถุงเป็นสัญลักษณ์ไว้เนาะ เพื่อว่าคนบ่เห็นบ่หยังมา ยันมาเหยียบมาหยังเดี๋ยวผมพาพี่น้องมา ย่างมายามเบิ่งพี่น้อง ช่วงนี้ฝนบ่ตกเนาะมันก็น้ำมันก็ไหลพอลิ่นๆเละๆเละๆนี่แหละพี่น้องเห็นบ่นี่ เดี๋ยวพาพี่น้อง ยามเบิ่งก่อน ก็ใส่ไว้ ถิ่มไว้ยังสี่ตลอดเลยพี่น้องโอ้ขี้ไข่น้ำหลายไทยพี่น้อง มีปู เดี๋ยวเห็นปูอยู่นะพี่น้องนะปู โอ้ปูใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ เออดึงขึ้นมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มีอย่างเนี้ย เดี๋ยวเอาขึ้นมาทางก่อน โอ้ปูใหญ่พี่น้องปูใหญ่ได้หลายดิเห็นบ่ ปูใหญ่ได้หลาย ก็จะมีเสียงอัน ไอ้มันก็อยู่ใกล้ๆบ่ไกลจากโรงเรียนปานใดเด้พี่น้อง เป็นตรงเชียงพ้นเนี่ย เห็นว่าจะได้ยินเสียง เครื่องจากโรงเรียนพร้อม ตอนนี้ ก็ใกล้จะแปดโมงแล้วพี่น้อง นักเรียนก็ใกล้จะ เห็นบ่พี่น้องเนี่ยเลยเลยสวนยางขึ้นไปเห็นบ่อันนี้สระผมเลยสวนยางขึ้นไป บ่ไกลปานใดก็จะแม่นโรงเรียนนะพี่น้องเนี่ยขึ้นไปนะแต่ว่า บรรยากาศก็ยังเป็นป่าเป็นหยังอยู่เด้ เพียงแต่ว่าโรงเรียนเพิ่นมาสร้างอยู่ใกล้ๆชายป่าตรงนั้นเนาะ โรงเรียนก็สร้างยังบ่ทันดนปานใด อาจจะมีเสียง รบกวนนิดหน่อยพี่น้องโอ้ยปูกระไรโอ้เต่าพี่น้องเห็นบ่นี่ เต่าเต่านี่ นี่มีเต่า เต่าตัวหนึ่งเต่าน้อยพี่น้องนี่นี่อีกตัวหนึ่งนี่พี่น้องนี่เต่าน้อยๆนี่เห็นบ่นี่ นี่เต่าน้อยๆเดี๋ยวนะ พี่น้องเนี่ยเห็นบ่พี่น้องนี่ เนี่ย เต่าน้อยเห็นบ่พี่น้องนี่นี่นี่ เห็นบ่ ตัวนี้ ตัวนี้ ใหญ่กว่าโปรตีนอยู่เด้พี่น้องนี่แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ก็เดี๋ยว ตัวนี้ก็ เกือบเกือบซ้ำกำปั้นพี่น้องแต่ว่าก็บ่ซ้ำกำปั้นนี่ว่าเต่าแต่ว่าปูเนี่ยโอ้โคตรใหญ่เลยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ปูได้ได้ปูหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้กี่ไข่น้ำก็เต็มอยู่ อืมได้ปูหลายอยู่พี่น้องเบิ่งดูนะ โคตรปูเลย <laughs> มีแต่กาบใหญ่ๆเบิ่งพี่น้องพี่นะ เดี๋ยวผมก็จะได้เทเอากะบ่ได้เอา ขาตั้งกล้องมานะเดี๋ยว เบิ่งดูขี้ไข่น้ำเต็มหมดเลยเดี๋ยวผมสั่นลงมาทางฝั่งเดียวกันพี่น้องพี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่เตา เตานี่ผมก็จะเอาไปปล่อยข้างบนสระคือเก่านะพี่น้อง เนี่ยข้างทางทางทางเทิงสระนี่เห็นบ่เนี่ย นี่ทางเทิงสระนี่ ก็จะไปปล่อยไว้ยังสิ ส่วนปูนี่ก็โอ้ ใหญ่ๆนี่ก็จัดการด้วยพี่น้อง กะมา ยามเช้านี่ก็ไทยพี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะอาจจะมีเสียง ครูอาจารย์ข้างๆไอ้ตรงโรงเรียนนี่แทรกมาจังไงพี่น้อง แต่ว่าก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะเข้าใจได้ เห็นบ่อือ อยากเอาออกให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> แต่ว่าก็ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามา เดี๋ยว เดี๋ยวจังใดผมเอาออกก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทอดนึงเนาะ ก็เบิ่งที่เทลงมาแล้วพี่น้องเบิ่งเอาบัดนี้ เห็นบ่บ่รู้ว่ามันจะย้อนแสงบ่พี่น้อง เนี่ยผมก็ปักหลักจังซี่เนาะผมบ่ได้มี แนวมาใส่มากมายผมก็เอาถุงจังซี่แหละเห็นบ่พี่น้องแล้วผมก็เทลงถุง ที่แน่ๆป๊าดเถอะพี่น้องเลย ผมจะให้เบิ่งปูใหญ่โอ้โหจับจังไดเนาะให้พี่น้องเบิ่ง ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีเด้พี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะ เบิ่งกล้ามมันกับโปมือผมเห็นบ่พี่น้อง กลายเป็นน้อยไปเลยแต่ละตัวพุ่นน่ะพี่น้องตัวข้างล่างแห้งไง โคตรปูเลยพี่น้อง ซ้ำกำปั้นเลยขุนตัวข้างล่างสีแห้งไง เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งจังไดเนาะอย่ามันกัดป๊าดเถอะพี่น้องโค้งใหญ่แท้ โอ้ยเอามาบ่ได้พี่น้องอย่ามันกัดแต่ว่าเตาเดี๋ยว เตามันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะเอาเตา ขึ้นมาให้เบิ่ง มีสองตัว บ่ใครถนัดพี่น้องย่านปูหนีบ เตาเพิ่นก็นอนอยู่ข้างล่างเห็นบ่ เดี๋ยวผมเอามือนี่จับไว้ โอ้ย ถือหนีบซะนะเนี่ยนะ เดี๋ยว หัวมันอยู่ใส่ละเตา เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ยันปูหนีบกับพวกนั้น เนี่ย พอพี่น้องเตา อันนี้อันนี้ตัวใหญ่กว่าอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ยใหญ่กว่าปกติหน่อยนึงเห็นปะนี่หัวมัน พี่น้อง เต่า เนี่ยเต่าหลายๆใส่ยำใดกระถือยำนั้นว่าจะมายาม เห็นปะ เอาไปก่อนเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปปล่อยข้างบน เห็นปะ วางไว้นี่ก่อนข้างนอก แล้วอีกตัวหนึ่งตัวนี้น้อย เป็นยันปูหนีบ เป็นยันปูหนีบพี่น้อง เนี่ยได้แล้ว นี่อีกตัวหนึ่งเห็นปะ ตัวน้อย เออพี่น้องเนี่ยตัวน้อย เนาะตอนนี้นี่น้อย ใหญ่ก็พอตีนจักหน่อย เห็นมันจะชัดเลยพี่น้อง นี่ก็ใส่ลอบไว้อย่างสี่แหละพี่น้อง ก็ใส่ไว้มุมนี้ตลอดกันช่วงน้ำมาเนี่ยก็ได้ปลาคอ กันช่วงนี้มันก็ได้ปูใส่เอาปูไปกิน ปูใหญ่ แต่ว่าเต่ามันก็เขาเห็นว่าพี่น้องสองโต เดี๋ยวกันตัวนี้กันเดี๋ยวปูมันจะไตออกเดี๋ยวผมว่าเต่าไปปล่อยกันพี่น้อง ปล่อยลงสระเจ้าของคือเก่านี่แหละนี่ เต่าสองตัวมันดันออกแล้วพี่น้องใช่ปะ แถวนี้ก็เป็นแหล่งเต่าเขาจังผมเคยถ่ายคลิปพี่ๆน้องๆเขาเบิ่งนี่แหละ แม่มันก็อยู่นี่ เผาปลาเผาอหย่างนั้นหมายถึงว่าเผาหญ้าจังซี่ยามแล้งก็บ่กล้าเผาดิพี่น้อง เคยเผาแล้วมันก็ ถือมันตายไป สองตัวสามตัว มาพี่น้องในซาผมก็จะหกๆในจักหน่อย ทั้งกบทั้งเต่านี่เต็มเลย เนี่ยผมก็จะปล่อยลงคือเก่าพี่น้องเบิ่งหนึ่งสองพร้อมกันเลยต่อมเห็นปะ ก็ปล่อยลงคือเก่ามันก็อยู่นี่แหละ หลายพี่น้องดงเต่า ส่วนเนี่ยข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นคู่สาก็จะหกแน่ว่าท่านได้ตัดหญ้าอยู่พี่น้องเห็นปะ แต่ว่านี่ก็เลิกได้นี่สานี่เลิก ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสี่ สี่เมตรห้าเมตรได้ความเลิกมัน ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็น คลองน้ำไหลมาจากฝั่งพุ่น อันนี้ผมก็เริ่มทยอยถางป่าแล้ว เนี่ย ก็ใส่ถิบไว้ยังสิแหละพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะได้ตั้งแต่ปูนี่แหละ ปลามันก็บ่ใครเที่ยว ส่วนทางตอก็อยู่ตรงนั้น ทางตอก็ได้ เนี่ย ปล่อยแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ตัวใหญ่ตัวนี้อีกเท่านึงโอ้ยเสียวขึ้นได้ยังได้นี่ ยัน ยันมันหนีบมือเจ้าของพี่น้องเอาขึ้นได้ป่ะเนี่ย ลอยปูหนีบมือเจ้าของซะโอ๊ยบ่เอาดอกพี่น้อง เดี๋ยวเอาลงใส่อัน ตาข่ายเพื่อเราจึงไข่ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอีกเท่านึง